วิธีการทำโอโคโนะมิยากินะคะ
คือเด็กๆไปเถอะค่ะเดี๋ยวมันก็ได้ <laughs> มีใส่เยอะๆมันจะได้เข้าเนื้อ ทำไมตอนเขาทำมันดูน่ากินวะพี่ อันนี้มีไข่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ไข่ อ่ะพะโรยได้ละ
ไม่ไม่ต้องนี้ก่อน
อืม
ตอนนี้แหละที่อยากได้
อืม อืม
อุ้ยเหี้ยตอนนี้แหละที่กูชอบ
เออดีงาม ใส่เยอะ
ใส่เยอะเหรอ
ใส่ไปเถอะ
อันนี้อะไรวะ
สาหร่าย
นี่ไอ้สาหร่ายไว้สุดท้าย อันนี้อะไรวะกดไงเนี่ย
ไป เร็วๆจะไหม้แล้วมึง
สาหร่ายแย่มาก อะไรคือสาหร่ายไม่ยอมออกมา อะไรคือสาหร่ายไม่ยอมออกอ่ะถ่ายรูปไว้หน่อยตอนเนี้ยเอาถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับนิดนึงดูดิ กินได้ยัง แคปหน้าแคป เออดีงาม